เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Honda นะครับ Honda อดีตรถหรูโฉมผู้นำครับเบาะปรับไฟฟ้ารถผู้บริหาร ภายในลายไม้ครับ สภาพดีมากๆสวยหรู VIP เลยเบาะปรับไฟฟ้านะครับเบาะหนังปรับไฟฟ้า แต่ราคาสุดคุ้มเลยนะครับ 48,000 บาทนั่นเองถูกมากๆครับถูกกว่าหน้าเต็นท์แน่นอนนะครับราคานี้ สภาพดีเครื่องดีเกียร์ดีครับเบนซิน 2.4 ใช้น้ำมันและแก๊สครับใช้ได้ทั้ง2ระบบไม่ต้องกลัวเปลือง แอร์เย็นฉ่ำๆกันเลยทีเดียว เบาะสวยปรับไฟฟ้าทั้งคนนั่งคนขับครับ ราคานี้สามารถต่อรองได้ด้วยเล่มมีให้พร้อมนะครับ พิกัดดูรถอยู่ขอนแก่นสนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนครับเพื่อประโยชน์ของคุณท่านเอง แม็กสวยๆนะครับรถหรูๆ 48,000 บาทครับคุ้มค่าเกินราคา สนใจติดต่อเจ้าของโดยตรงได้ครับเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ